และนี่ก็คือตัว Mozilite หลายๆคนจะสังเกตนะครับว่ามุ้งตัวนี้จะคลุมเปลทั้งตัว เปลที่เราสามารถใส่อุปกรณ์เสริมแล้วใช้แบบนี้สามารถนอนข้ามคืนไม่ว่าจะเจอสภาพอากาศแบบไหนฝนลมความหนาวหรือแม้กระทั่งแมลงนะครับครบจบในเซตนี้วันนี้นะครับ Grand Trunk เรามีเปลและอุปกรณ์เสริมมานำเสนอและให้ความรู้สำหรับทุกๆท่านนะครับที่อยากจะนอนเปลไม่ว่าจะแคมป์เดินป่าท่องเที่ยวหรือใดๆก็ตามนะครับวันนี้เราจะมีเจ้าตัวเปลทั้งหมดสามรุ่นแล้วก็อุปกรณ์เสริมอีกมากมายเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปลองดูกันว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าหรือว่าพี่ๆน้องๆหลายท่านเนี่ยมีเปลอยู่แล้วหรือว่ากำลังมองหาเปลสักตัวหนึ่งสำหรับการนอนข้ามคืนหรือว่าจะใช้นอนเล่นนั่งเล่นทั่วๆไปเนี่ยวันนี้เรามีตัวอย่างมานำเสนอ อย่างแรกเลยนะครับอย่างตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยคือตัวเปล Trunk Tech นะครับเป็นเปลของ Grand Trunk ที่เป็นตัวเทคโนโลยีใหม่เบาแล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะมากหรืออีกตัวนะครับก็คือที่เห็นกลางอยู่ตรงนี้จะเป็นเจ้าตัวเปลอ่า Ultralight Starter Hammock นะครับก็เป็นเปลของ Grand Trunk เหมือนกัน อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ครับ Nano เป็นเปล Grand Trunk ที่เล็กและเบาที่สุดของ Grand Trunk ตอนนี้นะครับและในขณะนี้ที่ผมจะ นำเสนอให้ทุกท่านดูนะครับคือเปลเนี่ยที่เราเอาออกมาให้ดูทุกวันนี้เนี่ยมันจะเป็นเปลสำหรับนอนเล่นใช้งานทั่วๆไปลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดลูกค้าหรือเพื่อนๆหลายท่านเนี่ย สนใจถ้าเกิดว่าอยากจะนอนข้ามคืนอยากจะใช้งานในป่าไปเดินทางต่างๆเนี่ยมันควรจะมีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างอย่างแรกนะครับที่ผมจะแนะนำ เวลาถ้าเกิดว่า พี่ๆหลายๆคนเนี่ยไปแคมป์หรือไปเดินป่าเวลาเรากางเปลแล้วเนี่ยเวลาเราจะนอนข้ามคืนหนึ่งอย่างเลยครับในบ้านเราคือเรื่องของแมลง หลักๆเลยครับคือยุงแล้วเราจะนอนยังไงเนี่ยไม่ให้โดนยุงกัดหรือแมลงมาตอมคำตอบง่ายๆแค่นี้ครับ Grand Trunk Mozilite Hammock ครับเจ้าตัวนี้คือมุ้งที่ใส่กับตัวเปลโดยตรงโดยที่สามารถถอดแยกออกมาได้ไม่จำเป็นจะต้องใช้เปลที่ติดมุ้งโดยตรงอ่าหลายๆคนอาจจะมีเปลที่มีมุ้งโดยตรงอยู่แล้วซึ่งตัวนั้นนะครับใช้งานได้ดีอยู่ปกติอยู่แล้วแต่ถ้าหลายๆคนล่ะครับอยากรู้สึกว่าฉันไม่ได้นอนเปลมุ้งเป็นปกติทุกวันต้องการเปลนอนเล่นแต่ถ้าวันดีคืนดีต้องไปแคมป์ไปในที่ที่มีแมลงเยอะคำตอบมันคือตัวนี้ครับตัว Mozilite Hammock เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวนี้ให้ดูแล้วเปลทั้งสามรุ่นที่เอามานะครับไม่ว่าจะเป็น Starter อ่า Trunk Tech หรือว่า Nano สามารถใช้งานร่วมกับตัวนี้ได้ทั้งหมดนี่ครับ ตัว Mozilite ตัวนี้จะเป็นมุ้งทั้งตัวนะครับ เป็นลักษณะเป็นตัวสามเหลี่ยมลักษณะแบบนี้จะมีซิปกลางสามารถขึ้นลงด้านข้างได้ วิธีการใช้งานนะครับไม่ยากด้านข้างเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ย จะเป็นเหมือนแขนเสื้อ จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าเขาจะมีตัวห่วงยางยืดตัวนี้ แล้วก็ตัวเชือกที่สำหรับดึงตัวมุ้งเนี่ยขึ้นกับต้นไม้ไม่ให้เวลาเรานอนเนี่ยมันตกมาบนหน้าเรา เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูให้เห็นภาพเป็นตัวอย่างนี่ครับ และนี่ก็คือตัว Mossilite หลายๆคนจะสังเกตนะครับว่ามุ้งตัวนี้จะคลุมเปทั้งตัว จะไม่เหมือนกับเปที่ติดมุ้งมาโดยตรงที่เราจะเปิดซิปขึ้นด้านข้าง ปัญหาหลักๆที่เราจะมักเจอกันครับ เวลานอนเปในไทย หรือในแถบบ้านเราอย่างเงี้ยจะแมลงจะเยอะหลักๆเลยคือยุงแน่นอน ถ้าเกิดว่าเป็นเปที่มีลักษณะมุ้งด้านบน ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่แผ่นรองนอน หรือมีตัวถุงนอนสำหรับเปเนี่ยคุมด้านล่างสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับหลักๆเลยคือ ยุงเนี่ยจะสามารถกัดทะลุเจ้าตัวเปด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นขาหลังหรือว่าแขนเราได้ ซึ่งลักษณะเจ้าตัวมุ้งตัวนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมาก เพราะว่า ตัวมุ้งเนี่ยจะคุมตั้งแต่ด้านบนไปถึงด้านล่าง ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย ไม่ว่าเราจะนอนที่ไหนยุงเยอะๆมากแค่ไหน ยุงจะไม่สามารถกัดทะลุด้านล่างได้ เพราะเปเนี่ยเขาจะคุมทั้งตัว แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งของเขาก็คือ ตัวซิปก็จะอยู่เป็นตัว L ด้านหน้านี่ครับ เราก็สามารถเอาไว้ซ้ายหรือขวาได้แล้วแล้วแต่การขึ้นลงที่ถนัดของเรา เราแค่เปิดลักษณะแบบนี้ แล้วก็สามารถเข้าไปขึ้นขึ้นไปนอนบนเปได้เลยอ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว ซิปของมุ้ง แล้วก็ที่สำคัญครับ ตัวมุ้งเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปไปข้างต้น เขาจะมีตัวเชือกที่ไว้ดึงสำหรับยกตัวมุ้งขึ้น เพราะถ้าเกิดว่าไม่ยกขึ้นเนี่ยเวลาเรานอนเนี่ยมันมีโอกาสที่มุ้งเนี่ยมันจะตกลงมาปิดหน้าเราอาจจะรำคาญได้ เจ้าตัวเชือกตัวเนี้ยเขาจะให้มากับเซตของตัวใน Mossilite นี้เลย สามารถปรับดึงได้ค่อนข้างง่าย ไม่ต้องมีการผูกเชือกเงื่อนใดๆ คนที่เป็นมือใหม่เริ่มต้นหรือมือเก่ายังไงเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายมาก ลักษณะเด่นของ Grand Trunk เนี่ยคือการที่ใช้งานง่ายรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวมากครับ อันนี้ก็คือตัวมุ้งของ Grand Trunk Mossilite แต่ยังไม่จบแค่นี้เรื่องของการนอนข้ามคืนเนี่ยหลาย ๆ ที่เวลาเราเข้าป่า มันไม่ใช่มีแค่แมลงครับ ไม่แค่มีไม่แค่ยุงหรือว่าสิ่งต่างๆ พวกนี้ ในกรณีที่เราเข้าป่าสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝน น้ำค้าง หรือว่าลมแรงอะไรต่างๆ พวกนี้เราสังเกตได้เลยว่าตัวเปหรือมุ้งเนี่ยเขาจะรับลมเต็มๆ ถ้าเจอฝนเนี่ยฝนก็ลงเต็มๆ แน่นอนครับ มันจะต้องมี flysheet หรือตัว tarp ที่จะต้องมาคุมด้านบนของตัวเป เราวันนี้เราก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ จะเป็นตัว tarp ของ Grand Trunk เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น tarp รุ่นใหม่ ชื่อว่า Moab ทรี in วัน นะครับ ตัวนี้ ข้อหลักๆของมันอ่ะไม่ได้เป็นแค่ tarp อย่างเดียว ตัวนี้นะครับมันสามารถเป็นเปลได้ เป็น tarp ได้ และสามารถ ดัดแปลงหลาย ๆ อย่างให้เป็นไม่ว่าจะเป็น flysheet กับเต็นท์ flysheet กับเป หรือว่าแผ่นรองแผ่นปู หรือว่าเต็นท์ในลักษณะของ bushcraft ได้ ซึ่งรายละเอียดของเจ้าตัวนี้ครับเรามีวิดีโอแยกอยู่แล้ว ลองไปกดลิงก์ตามดูได้อ่าเดี๋ยวผมจะมาลองใส่ตัว tarp ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่าง ครับและนี่ครับคือหน้าตาของ tarp อันนี้เรายังไม่ได้กางแบบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนอย่างที่ผมบอกว่า tarp ตัวนี้มันสามารถดัดแปลงได้หลายอย่างในชุดเนี่ยเขาจะให้สมอบกมาด้วยสี่ตัวซึ่งในสี่ตัวนี้เราสามารถถ้าเกิดว่าเรากางกับเปง่ายๆเลยครับ มุมซ้ายและขวาทั้งสองฝั่งเนี่ยสี่จุดเราก็ขึง ลงพื้น เป็นลักษณะเหมือนหลังคาใช้งานกับเปได้เลย นี่ครับแล้วก็อย่างที่บอกคือ tarp ตัวนี้เขาให้มุมเชือกมาทั้งหมดครบทุกมุมไม่ใช่แค่สี่มุมไม่ใช่หกมุมแต่เป็นแปดมุมบนสามล่างสามและตรงกลางสองฝั่งอีกสองนะครับเราก็เลยสามารถถ้าเกิดว่ามีสมอบกเพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถขึงได้อีกทั้งหมดหกมุมหลักๆรอบตัวเปเลย และตัวเชือกที่เขาให้มาเนี่ยทั้งหมด แปดมุมเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยตัวการปรับ ของเขาเนี่ยไม่ต้องผูกเชือกเงื่อนอะไรให้ยากเลยครับมันสามารถดึงปรับได้เองเลย นี่ครับนี่จะเป็นตัวปรับรูดของตัว tarp นะครับไม่ใช่ให้มาแค่มุมหนึ่งสองมุมที่ผมบอกทั้งหมดแปดมุมก็มีจุดปรับทั้งหมดแปดมุมทั้งด้านบนด้านล่างมีให้ครบหมดเวลาเราปรับครับง่ายๆเราแค่ดึงรูดแค่นี้ จะให้ตึงให้หย่อนเราสามารถปรับที่ตรงนี้ได้เลยไม่ต้องมีเชือกเงื่อนใดๆสามารถใช้งานได้ง่ายมากเราทำอย่างเงี้ยทั้งหมดทั้งสี่มุมเราก็สามารถใช้กับตัวเปลได้แล้ว และนี่ครับที่เห็นก็คือตัว flysheet นะครับที่คุมในลักษณะในการนอนเปลก็จะสามารถกันฝนถ้าเกิดว่าลมแรงเนี่ยเราสามารถปรับให้มันต่ำลงได้เพื่อที่จะกันลมแล้วก็กันน้ำค้างต่างๆเวลาเราเดินป่าเข้าป่าตัวนี้ครับจำเป็นมันเป็นอะไรที่จำเป็นมากเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีไม่ใช่แค่การนอนเปลครับการไปแคมป์ไปเที่ยวต่างๆตัว flysheet เนี่ยในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝนการฝนการลมแล้วเรายังเอามาปูพื้นวางรองของอะไรต่างๆได้ใช้งานได้อเนกประสงค์อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตัว flysheet นะครับที่ใช้กับเปอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเวลาเราไปแคมป์หรือเดินป่า อันนี้เราเห็นอุปกรณ์ที่ใส่ควบรวมไปกับตัวเปแล้วเราสามารถนอนได้แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราลืมไม่ได้ อากาศครับ อากาศเย็นอากาศหนาวใดๆต่างๆเนี่ยการนอนเปเนี่ยแตกต่างการนอนเต็นท์ในลักษณะหนึ่งตัวเราจะลอยอยู่เหนือพื้นดินครับฉะนั้นมันจะมีเรื่องของอากาศเรื่องลมที่จะผ่านด้านล่างเวลาคนที่นอนเปครับอาจถ้าไม่ได้ใส่แผ่นรองนอนเข้าไปด้านในจะมีความรู้สึกว่ามันเย็นหลังมันหนาวถึงแม้ว่าเราจะนอนในถุงนอนก็ตามแต่การนอนบนเปครับการนอนในถุงนอนลักษณะแบบนั้นน่ะอาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวเราก็มีตัวนี้ครับ ตัว Grand Trunk Thermoquilt เป็นถุงนอนสำหรับใส่กับตัวเปลโดยตรงซึ่งตัวนี้มันใช้งานร่วมกับเปล Grand Trunk ได้เกือบทุกรุ่นอย่างที่ผมแนะนำไปอย่างสามรุ่นหลักๆที่ผมเอามาเนี่ยใส่ได้หมดเลยซึ่งตัวนี้มันไม่ใช่แค่ถุงนอนที่ใช้ได้กับเปลอย่างเดียวตัวนี้ครับมันจะเป็นลักษณะที่อเนกประสงค์เหมือนกัน ทรี in วัน คือเป็นทั้งถุงนอนที่ใช้กับเปลและยังสามารถคลี่ออกมาเป็นถุงนอนที่ใช้ในเต็นท์ได้สามารถเป็น blanket สี่เหลี่ยมได้หรือกางเป็นขนาดใหญ่เป็น blanket เป็นผ้าห่มขนาดใหญ่ใช้นอนบนรถในบ้านหรืออะไรต่างๆก็ได้ ไซส์ขนาดนอนสองคนได้เลย แต่ทีเนี้ยเราจะมาลองใส่ให้ดูสำหรับการนอนกับเปลเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไง แล้วมันดีกว่าการนอนถุงนอนในเปลยังไง และนี่นะครับ จากพอเราทำด้านบนด้านล่างลักษณะแบบนี้เสร็จแล้ว ที่ตัวถุงนอนนะครับเขาจะมีตัวเชือกดึงรูดตัวนี้นะครับ ให้เวลาเรานอนเนี่ยตัวถุงนอนเนี่ยมันขมวดขยุ่มเข้ามากับตัวเปลถ้าเกิดว่าเรานอนลักษณะแบบนี้มันมีโอกาสที่อากาศหรือลมมันจะเข้าผ่านช่องตรงนี้ทำให้เราเกิดความหนาวหรืออากาศเย็นมากขึ้นได้ ตัวนี้ครับมันจะเป็นเจ้าตัวสายรูดเราดึงรูดเลยครับ แล้วลักษณะเนี่ยมันก็จะขยุ่มเข้าหาเปลแบบนี้ ดึงแบบนี้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเหมือนกัน นี่ครับ ลักษณะจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เขาจะคุมด้านนอกเปลลักษณะแบบนี้ แล้วตรงกลางเนี่ยจะมีตัวซิป เป็นซิปสองด้านนะครับ ด้านในและด้านนอกสามารถดึงในขณะที่เราอยู่ด้านในก็ได้ หรืออยู่ข้างนอกลักษณะแบบนี้เราก็ดึงได้ ปิดรูด ในลักษณะนี้ได้เลย อ่าก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ถุงนอนจะอยู่ข้างนอก มันจะแตกต่างกับถุงนอนที่เรานอนในเต็นท์ทั่วไปครับ ที่เราจะนอนเอาถุงนอนห่มเราไว้ แล้วเราก็นอนข้างในเต็นท์ ลักษณะแบบนั้นน่ะ อย่างหลักๆเลยครับ เต็นท์น่ะเป็นตัวกันลมให้เรา เราแค่นอนในถุงนอนเพื่อให้เราอุ่น แต่ลักษณะการนอนเปลครับ สิ่งที่กันลมให้เรามีแค่ flysheet ที่อยู่ด้านบน ฉะนั้นด้านล่าง อากาศมันจะผ่านได้ตลอดครับ เราควรจะมีถุงนอนเนี่ยที่คลุมด้านนอก เพื่อป้องกันไม่ให้ลมเนี่ยมันเข้าถึงตัวเรา และในขณะเดียวกันร่างกายเราทำความร้อน มันก็จะสะท้อนความร้อนจากถุงนอนเนี่ยทำให้เราอุ่นด้านในเปลโดยที่ไม่ต้องห่วงในเรื่องของอากาศเย็นอีกต่อไป ตัวเปไอตัวถุงนอนตัวเนี้ย สามารถใช้กับเปได้ทุกรุ่นที่เป็นของ Grand Trunk ในลักษณะของเปนอนเล่นลักษณะแบบนี้ที่ไม่ใช่เปที่ติดมุ้งนะครับอ่าตัวเนี้ยก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วเวลาเรารูดซิปปิดเนี่ยไม่จำเป็นต้องปิดสนิทก็ได้ เราเปิดสักนิดนึงให้อากาศมันถ่ายเท เวลาเราหายจงหายใจ เวลาเราขึ้นไปนอนเปเนี่ยลักษณะที่มีถุงนอนเนี่ยเราแค่เปิดซิปเหมือนเดิมครับ ด้านในก็จะเป็นเปเราแล้ว เราก็คลี่เปแล้วก็ขึ้นไปนอนได้เลย เวลาขึ้นไปนอนเสร็จปุ๊บเราก็รูด ปิดเพื่อให้ความอบอุ่นมันอยู่ข้างในเท่านั้นเองครับผม นี่ก็จะเป็นเจ้าตัว Thermocube ตัวถุงนอนสำหรับเปโดยตรงนะครับ แต่มันก็ยังสามารถใช้งานกับไปแคมป์ไปเที่ยวหรือว่าติดรถติดบ้านได้ เป็นถุงนอนที่ค่อนข้างอุ่นสบายมากๆเลยนะครับ ที่เราเห็นในลักษณะแบบนี้ อ่าเราอ่ะจะใส่ก่อนหรือหลังมุ้งก็ได้ แต่อันเนี้ยเราจะแนะนำวิธีการใส่ที่ค่อนข้างง่ายกว่า คือใส่ตัวถุงนอนก่อนแล้วค่อยใส่มุ้งทีหลังเพราะถ้าเกิดใส่มุ้งก่อนเนี่ยอาจจะต้องมีการมุดเข้าไปในมุ้งเพื่อรูดซิปหรือว่าติดตัวตะขอต่างๆ หลายๆคนที่ยังไม่เคยใช้งานเนี่ยอาจจะยังงงอยู่ อันนี้ผมจะแนะนำลักษณะที่เราใส่ก่อนแล้วค่อยเอาตัวมุ้งเนี่ยมาครอบใส่อีกทีหนึ่งก็จะใช้งานง่ายกว่า เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหน้าตาครบจบทั้งหมดเนี่ยอุปกรณ์เสริมทั้งหมดที่มีเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง และนี่นะครับก็คือหน้าตาของเปลที่เราสามารถใส่อุปกรณ์เสริมแล้วใช้แบบนี้สามารถนอนข้ามคืนไม่ว่าจะเจอสภาพอากาศแบบไหนฝนลมความหนาวหรือแม้กระทั่งแมลงนะครับครบจบในเซตนี้จริงๆอย่างที่ผมบอกครับไม่ใช่แค่เปลที่ผมผูกตัวนี้สามารถใส่กับตัวนี้ได้ทั้งหมดเนี่ยครับสามารถใส่เซตไม่ว่าจะเป็นนาโนที่ลูกค้าหลายๆท่านหรือทุกคนเนี่ยอาจจะมีอยู่แล้วหรือยังไม่มีลองหาดูได้ครับ Grand Trunk นาโนเล็กแล้วก็เบาเหมาะสำหรับการพกพาไปเดินป่ามากครับหรืออีกตัวหนึ่งที่เป็นเทคโนโลยีใหม่คือ Grand Trunk Trunk Tech ตัวผ้าตัววัสดุและขนาดนะครับค่อนข้างกว้างนอนสบายผิวสัมผัสดีรับน้ำหนักได้เยอะก็สามารถใส่เป็นตัวเปหลักที่ใช้งานกับไม่ว่าจะเป็นตัวมุ้ง flysheet หรือถุงนอน Thermocube ของเขาได้ทั้งหมดเนี่ยครับสามตัวนี้ใช้งานร่วมกับพวกนี้ได้ทั้งหมดสนใจตัวไหนครับเข้าไปสอบถามตามเว็บไซต์ ThailandOutdoor ได้เลยอันนี้เราจะมาให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสามารถแพ็กเกจเก็บได้เล็กเหมาะสำหรับการพกพา ใครที่จะไปเดินป่าครับและก็ไม่อยากใช้เปมุ้งที่เป็นเปติดมุ้งอย่างเดียวอยากจะใช้เปนั่งเล่นด้วยไปทะเลไปนอนเล่นหรือติดรถไว้ไปแคมป์ไปเที่ยวต่างๆเนี่ยโดยไม่ได้มีมุ้งมาคั่นไม่ได้มี flysheet มารวมเจ้าเปพวกนี้สามารถใช้งานได้แล้วในกรณีที่เราต้องเปลี่ยนการใช้ชีวิตหรือเปลี่ยนการท่องเที่ยวไปในลักษณะการเดินป่าการนอนกลางป่าเจอสภาพอากาศหรือแมลงต่างๆเนี่ยสามารถเอาพวกเซตพวกนี้เข้าไปใส่รวมเสริมได้อันนี้ก็คือ Grand Trunk นะครับ สนใจสอบถามได้ครับผม